ได้
ค่ะพี่น้อง อันนี้บักม่วง
บ่มี บ่มีบ่อนว่า
มะม่วงนอกฤดู
แต่ว่ายามันหมด บ่พอร้อยปีดอกมันสิหมดนี่
เออ มะม่วงนอกฤดูค่ะ
ยาน่ะในประเทศไทย เฮ็ดไว้อยู่บ่อนป่าสงวน
มะม่วงนอกฤดู
นั่นล่ะ
เหลืองน่ากินเลยค่ะ
นี่เหนียวงัวนี่เขาเอิ้นตุ้ยรถ
อุ้ยคือสิส้มดีคักอะ มะม่วงนอกฤดู
ยาก็หมดละของหมด โอ้ก็แก่
จักมะม่วงอิหยังบุนี่
นั่นอยู่นี่ต้น
ออกนอกฤดูแต่ผิว
ปลายน้ำล้น
แต่ทรงมันก็คือม่วงแก้วนี่ล่ะ คือมะม่วงแก้ว
ถึงว่าอนุญาตแต่มันก็คงจะยากนะเพราะว่าพูดง่ายๆว่าต้นไม้ใหญ่ๆก็สามารถโค่นลงได้ก็ไม่ธรรมดาแบบโอ้ยเสียดายเสียดายทำไงวะอะไรเงี้ยเป็นอย่างนั้นเลยนะพอไปเห็นเนี่ยโอ้ปีหน้าจะไปปลูก
แต่มันก็มาออกนอกฤดู อืม แซ่บดี
ปีหน้าจะไปปลูกเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
แต่ว่าเปรี้ยวคัก
ไหนมันยังเกิดยังถึงปีไปอีกทีโอ้โหเหลือแต่ตอ เนี้ยก็เลย กระทบแน่นอนเพราะว่ามันมันต้องออกไปไกลด้วยไง
แต่ว่า แต่ว่าเปรี้ยวเปรี้ยวๆพี่น้องเอ้ย
ขี่รถผมก็ต้องไปอ่ะพูดง่าย ไปตรงไหนป่ามีป่าแล้วก็เข้าไปดูอะไรเงี้ยมันลดแน่นอนเพราะว่าบางต้นมันก็จะหายไปเลย โอ้กิ่วแดงนี่เยอะ ปอกกันไง เออนี่ไม่ปอกกัน
จักมะม่วงอิหยังเพิ่นบ่รู้จักพันธุ์มัน บ่รู้จักชื่อ
ตั้งแต่ยุคสมัยที่ระบบสาธารณสุขของประเทศยังไม่เจริญก้าวหน้า คนที่อาศัยอยู่ในเขตห่างไกลยังลำบากต่อการเข้าถึงบริการสุขภาพ
เป็นตากินคัก
พ่อทองผาในวัย
ส้มคัก
ยี่สิบสี่ ปี ถูกโชคชะตานำพา จากเคยใช้จอบเสียมขุดดินเพื่อหาเลี้ยงปากท้อง ต้องเปลี่ยนมาขุดรากไม้สมุนไพรเพื่อรักษาชีวิต
จ้าขอบคุณหลายๆนะคะ